สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ GOPA ค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ รายการ GOPA จะพาคุณผู้ชมมาหาจุดผ่อนคลายให้หายเครียดค่ะ จากความกังวลในเรื่องต่างๆกันนะคะ เรามากันที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่นี่นะคะ เขามีคำขวัญว่าปะการังงาม น้ำทะเลใส หาดทรายขาว มะพร้าวเยอะค่ะ มาทะเลนี่ก็ต้องเดินเล่นริมหาดกันซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงค่ะ ณ จุดนี้นะคะก็คือหาดเฉวงนั่นเองค่ะ หาดนี้อยู่ทางตะวันออกของเกาะสมุย ซึ่งเป็นชายหาดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาชอบมาเล่นน้ำทะเลกันนะคะ ที่นี่ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วนะคะ จะมีหาดทรายขาวน้ำทะเลใสๆ ระดับน้ำก็ไม่ลึกมากนะคะ ซึ่งจัดเป็นหาดทรายที่สวยงามมาก ถ้าหากเวลาที่น้ำลงเนี่ยนะคะ จะเห็นเป็นลานทรายกว้างมากๆเลย สามารถเดินเล่นตามหาดทรายได้อย่างสบาย โดยคุณไม่ต้องใส่รองเท้าเลยค่ะ หลังจากได้เดินเล่นริมหาดแล้วนะคะ ได้สัมผัสบรรยากาศความสวยงามของท้องทะเลแล้ว ตอนนี้ปุ๋ยว่าเราไปเสริมสิริมงคลกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ ปุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระที่ชาวเกาะสมุย และนักท่องเที่ยวนิยมมาสักการะกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ จากหาดเฉวงนะคะ เราก็ใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ วัดพระใหญ่ หรือว่าวัดพระใหญ่เกาะฟาน ตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อผุดค่ะ วัดนี้นี่นะคะจะเป็นหนึ่งในวัดสำคัญของเกาะสมุย ซึ่งมีความโดดเด่นมาก เพราะว่าภายในวัดประดิษฐานพระใหญ่ หรือพระพุทธโคดม วัดนี้เนี่ยนะคะเปรียบเสมือนศูนย์กลางความศรัทธาของชาวบ้านบนเกาะมาตั้งแต่สมัยอดีตเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในวัดแล้วนะคะ บริเวณทางขึ้นบันไดนาคก็จะมีศาลาต่างๆค่ะ ซึ่งด้านในจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ผู้ที่มาเยี่ยมชมเนี่ยนะคะ ก็สามารถจุดธูปเทียน หรือว่าจะปิดทองบูชาพระก่อนตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบน อีกทั้งตรงนี้นะคะ ก็ยังมีพระสงฆ์ประจำศาลาให้พุทธศาสนิกชนได้ถวายสังฆทาน หรือว่าจะทำบุญขอพรรดน้ำมนต์ได้อีกด้วยค่ะ เมื่อขึ้นบันไดพญานาคไปด้านบนนะคะ ก็จะพบกับพระใหญ่หรือพระพุทธโคดม ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้นะคะ มีความงดงามมาก ประดับด้วยกระเบื้องสีเหลืองทอง ทั้งองค์เลยนะคะ มีขนาดหน้าตักกว้าง ห้า วา เก้า นิ้ว และสูง หก วาค่ะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถือเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ บริเวณรอบองค์พระจะมีระฆังนะคะ ล้อมรอบให้นักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านเนี่ยได้ใช้ไม้เดินเคาะระฆังกันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต นอกจากที่เราจะได้ทำจิตใจให้ผ่องใสจากการกราบสักการะพระพุทธรูปขนาดใหญ่แล้ว ขึ้นมาบนนี้เรายังสามารถชมวิวสวยๆของเกาะพะงันได้อีกด้วยค่ะ และช่วงเวลาที่ขอแนะนำเลยนะคะ ก็คือช่วงที่พระอาทิตย์กำลังตกดิน วิวนี้โอ้โหสุดยอดค่ะ แต่อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะ เนื่องจากที่นี่เป็นเขตศาสนสถาน นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนวัดพระใหญ่ ควรแต่งกายให้สุภาพ สวมเสื้อมีแขน หรือว่าสวมกระโปรงหรือกางเกงขายาวนะคะ และไม่สวมเสื้อผ้าที่รัดรูปจนเกินไปค่ะ ตอนนี้แดดร่มลมเย็นสบายแล้วนะคะ ก่อนกลับก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมมาแวะจิบเครื่องดื่มเย็นๆที่ร้าน Summer กันสักนิดนึงค่ะ ร้านนี้นี่นะคะอยู่ที่อำเภอบ่อผุด ซึ่งร้านเขาจะตกแต่งเป็นสไตล์บาหลี ใครที่ชอบแนวนี้น่าจะถูกใจนะคะ แค่คุณเดินเข้ามาในร้านก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของทะเลทะเลแล้วนะคะ ทั้งการตกแต่งร้านแล้วก็ของใช้ต่างๆภายในร้าน บวกกับร้านนี้ติดทะเลด้วย เรียกว่าวิวเขาได้เปรียบมากเลยนะคะ บรรยากาศชวนนั่งสุดๆ ร้านชิลเหมาะกับการถ่ายรูปมากค่ะ ขนมกับเครื่องดื่มนี่ก็อืมเรียกว่าคือดีอะค่ะ ไม่ต้องบอกอะไรมากเลย คือดีจริงๆค่ะ มีโซนที่นั่งทั้งโซน indoor แล้วก็โซน outdoor นะคะ สำหรับคนที่อยากอาบแดด ใครไม่มาถือว่าพลาดมากค่ะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีมุมถ่ายรูปสวยๆได้ทุกมุมเลย ทั้งถ่ายรูปวิวนะคะ รูปร้าน ส่วนอาหารก็เขาก็จะเป็นแนวฟิวชั่น ทั้งอาหารไทยแล้วก็ต่างประเทศ รวมถึงอาหารคลีน อาหารสุขภาพ บวกกับเครื่องดื่มที่มีหลากหลายด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ที่เกาะสมุยเขามีการบริหารจัดการเรื่องการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ดีมากเลยนะคะ คนที่นี่เขาให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ แล้วเขาก็ฉีดกันทั้งเกาะแล้วด้วย พอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยหลายคนนะคะยังมีความกลัวค่ะว่าเมื่อฉีดไปแล้วจะเกิดอาการแพ้หรือไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า จนทำให้ไม่ไปฉีดกัน ตรงนี้อยากจะแนะนำนะคะว่าคุณไปหาข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการแพ้เกิดขึ้นมาทางทิพยประกันภัยเขามีประกันนะคะสำหรับการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า ที่เกิดจากภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงด้วยค่ะ ราคาเบาๆเริ่มต้นเพียง เจ็ดสิบ บาทต่อปี คุ้มครองสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท ความคุ้มครองการเจ็บป่วยด้วยภาวะโคม่าจากภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียง จากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สูงสุด หนึ่ง ล้านบาททีเดียวนะคะหรือการรักษาพยาบาลเป็นผู้ป่วยในจากภาวะแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สูงสุด หนึ่งแสน บาทต่อปีค่ะ ถ้าหากอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม หรือสอบถามได้ที่ call center นะคะ หนึ่งเจ็ดสามหก ค่ะ เมื่อเราอยู่ที่ใดก็ตาม ถ้าเรามีความสุขนะคะ และยอมรับกับมัน เราก็จะพบกับความสุขและความทรงจำที่ดีที่แท้จริงค่ะ ขอขอบคุณทิพยประกันภัยที่สนับสนุนทริปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่ใน GOPA อี พี หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ